สวัสดีเหล่าเด็กสาวทุกคนและโปรดิวเซอร์แห่งชาติทุกท่าน ดิฉันนีน่าค่ะ
และดิฉัน MERLIN ค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Produce Girl Season หนึ่งค่ะ เย้
เนื่องจากคุณเมเมเน่ติดธุระ ดิฉันนีน่าคนสวยจึงได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรแทนค่ะ
โอ้โห คุณนีน่าคะ ในตอนนี้เรามาในชุดธีมอะไรกันคะเนี่ย
ธีม Merry Christmas and Happy New Year ค่ะคุณ MERLIN ตอนนี้ขอเชิญทุกคนพบกับการ battle ครั้งที่ สอง ของหญิงสาวทั้ง สิบสี่ คนในรอบ At Position Battle ค่ะ โดยแบ่งเป็น Vocal และ Rap Position ในเพลง All About You แทยอนกับ Mic Drop บี ที เอส นั่นเองค่ะ
งั้นตอนนี้เชิญพบกับ Position Vocal All About You แทยอนกับทีม ผมน่ะมีแค่คุณ แต่คุณน่ะมีแค่เขาได้เลยค่ะ
อยากจะเจอเธออีกครั้ง ฉันขอเพียงเวลา
จะโอบกอดเธอเอาไว้ก็เท่านั้นเอง
และจะบอกเธอสักครั้งรักเธอมากเท่าไร
ขอเพียงเท่านี้แค่โอกาสได้มาพบกันอืม ก็วันนี้ฉันยังจำเรื่องราวที่เธอได้ให้ไว้ และความรักที่ฉันมี ไม่มีวันที่มันจะเลือนลาง
หากวันไหนเธออ่อนแอ ฉันคนนี้จะยืนอยู่เคียงข้างเธอ เธอคือสิ่งเดียวที่ฉันตามหา
It's all about you
ก็ไม่รู้ว่าวันไหนเมื่อไรจะได้พบเธอ วันเวลาจะผ่านพ้นฉันยังเฝ้ารออืม
จะได้เจอเธออีกไหมหรือฉันต้องมีเวทมนต์
ขอเพียงสักครั้งแค่โอกาสได้มาพบกัน อืม ก็วันนี้ฉันยังจำ เรื่องราวที่เธอได้ให้ไว้ และความรักที่ฉันมี ไม่มีวันที่มันจะเลือนลาง หากวันไหนเธออ่อนแอ ฉันคนนี้จะยืนอยู่เคียงข้างเธอ
เธอคือสิ่งเดียวที่ฉันตามหา
It's all about you.
เธอทำให้โลกนี้มันไม่ดูอ้างว้าง มาทำให้ใจของฉันที่มันดูเหนื่อยล้า
กลับมามีชีวิตขึ้นมา เอาฟ้าไม่เป็นใจ และทำให้เราต้องไกลกันจำเอาไว้ว่าครั้งหนึ่ง ที่เราเองเคยได้รักกันแต่วันนี้และเมื่อไร ฉันยังคงจะรอเธออยู่ตรงนี้ เพราะเธอคือสิ่งเดียวที่ฉันตามหา
It's all about you.
ก็จบไปแล้วนะคะกับ Vocal Position ทุกคนเสียงสวรรค์มากๆเลยค่ะ อันดับต่อไปขอเชิญพบกับ Rap Position ในเพลง Mic Drop บี ที เอส กับทีม ถ้าไม่ตกก็ลงพื้นแต่มงหล่นมันต้องมาอยู่บนหัวอะดิ ทำไงดีสงสัยต้องสงมมงอีกแง่ๆ ชื่อทีมปังสุดๆไปเลยละค่ะ
ค่ะ เชิญพบได้เลย
Yeah กล้าได้ยังไงใครว่าฉันแย่ I don't care ไม่ของฉันนั้นมีช้อนทองคำไงมันทำให้ฉันโมโหแค่ทำสเต็กไม่สุกให้กินกลืนไปแล้วเคี้ยวไปให้ละเอียดมันอร่อยเหรอ
World Business Decor to the top one เลยดี
ฉันสุขเลิกกันในคลาสไม่ใช่แล้วสิความเป็นจะตามทันที่เม
ไม่ไม่ไม่เจ๊
ไม่ไม่บันจี้ bright light ตรงนี้ คิดว่าเราจะดับแล้วไงเรา I'm fine sorry
เมียในบิลบอร์ดเมียใน worldwide ผมเป็นลูกที่ดังเกินไปคือเมียในออกมา
ฉันก็เป็นลูกที่ดีได้ทำมันไป อยู่ที่คอนเสิร์ตไม่มีที่ดีใดใด
I do it, I do it เธอน่ะ like a ratatouille แต่เธอปวดท้องก็ฟังแล้วฉันเลย say so it.
Did you see my bag? Did you see my bag? Trophy เยอะๆเขาเต็มบ้านไปหมด
How you think about that? How you think about that?
เฮ้จะเป็นยังไงเราก็ต้องเกลียด
ทำให้มันเป็นประกายความสำเร็จของพวกเรา I'm so fire เล่นไฟและกำลังลุกโชน
แค่จะ run away run away quickly zoom zoom How you there how you there how you there
นี่เธอรางวัลตรงนี้มึงไม่ในกำมือ Very heavy จนกันจะแบบไม่ได้เลย
พายบ้านเธอชิมนอนในไม้ไม้เธอชิม
ลอดีดอดีดีมันโคตรจะยุ่งเลย เวลาบีซีจะรักกันมันจะพังเลย
พาพาเชื่อจิมโนนี่มันมันเชื่อจิม
นี่คือความจริงว่าชนะ แล้วก็จบไปอ่ะ Once upon a time the moment at the fly
มันสมควรจะลองมองความจริงดู หากฉันตายวันนี้ขอสุขใจ
จะไปที่ไหนก็ไปด้วยกันนั่นคือไม่นานสักเท่าไหร
Yeah, I'm on the mountain Yeah, I'm on the bay
แล้วไปลมเข้าเวทีไม่ drop down
This is my bag This is my bag เธอพี่เยอะเยอะคนเต็มบ้านไปหมด
How you think about that? How you think about that? Hater เป็นยังไงแล้วก็ต้องเกลียด
ทำให้มันเป็นประกายความสำเร็จของพวกเรา I'm so fiery fiery กำลังลุกโชน
แค่จะ run away run away quickly zoom zoom
How you there? How you there? How you there?
มีเธอรางวัลตรงนี้มากมายในกำมือ Very heavy จนกันจะแบกไม่ได้เลย
พาพาเชื่อจิมโนนี่มันมันเชื่อจิม
ลาดีดอดีดีมันโคตรจะยุ่งเลย เวลาบีซีจะรักกันมันจะพังเลย
พายบ้านเธอชิมนอนในไม้ไม้เธอชิม
Here's a gone head. Peace gone pay. Live a life man. Yeah. Good luck.
ไม่ต้องเจอกันแล้ว มันคือคำพูดรำลา
ไม่ต้องพูดอีกแล้ว และอย่ามาขอโทษนะ
ต้องเจอกันแล้ว มันคือคำพูดรำลา
ไม่ต้องพูดอีกแล้ว และอย่ามาขอโทษนะ
ลองมองดูเธอให้ดีปล่อยให้ซาบซาบไปมันคนละสี
เธอจะมองดูให้แปลกใจเลยสิ เรามันเจ๋งกว่าใคร เรามันโคตรเจ๋งสิ yeah
ก็จบไปแล้วนะคะกับการแสดงของทั้งสองทีม
ค่ะ ก็จัดได้ว่าเป็นการแสดงที่ดีมาก ๆ เลยละค่ะ
ในวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ สวัสดีค่ะ